เจอใครวะเนี่ย
น่ากลัว อู่ฉางนี่น่ากลัวจริงๆ
ไม่มีอะไรต้องกลัว
สกิลมันน่าเกลียด
โอ้โหเปิดมาฟาดเพื่อนเลย
อืมฟาดเพื่อน อ้าว ฮิวไป กระโดด อืม โคตรสแปมเลย อา
<laughs> ช่วยไหมล่ะอ่าไม่โดน อะอะไรของมัน
โยนเปล่าเนี่ย โอ้โฮ โคตรตึง
ไม่เป็นไร
โอ๊ะโทษ โอ้ สวย โอ้ สวย โคตรโยนอะ
โอ้ย โอ้ สวนรัวๆปาเลยเพื่อน
เริ่มโยนแล้ว นี่ อีกฝ่ายออกแนวโยนแล้ว
อืม
อีกฝ่ายออกแนวโยนแล้วคุณ
ฮะโดนเหรอ <laughs> เฮ้ยเจอห้องแล้ว รู้สึกว่าจำได้ว่าเพิ่งแพ้สินะ
ตึงสิ ต้องตึงแน่ เราแพ้เนี่ย แสดงว่าตึง พันแปดพันเก้า แน่นอนเนี่ย <chuckles> โอ้โฮ เต็ม ๆ เพื่อนเลย ตีเสมอ อ้าว สวย
อ๋อ โหขัดด้วย
โอ้โฮ อ้อ
อืมได้คิวหนึ่ง
อืม ฟาดหน้าเพื่อนไปก่อน
โอ้ คาแพทริกที
โป้ง โอ้
สวย
ตีเพื่อนเลย
เอา PAILAND ไหมนะ ไปไม่ได้
โดนกาพาวคุณ จุดมันหลบไม่ได้
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เกือบชนะโอเคอย่างน้อยก็ดีกว่าเทียร์ร้อนแล้ว ไม่ชอบแบบนี้เลย สวย
กระโดดโคตรเก่ง โอ้ย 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 แน่หมดไม่สนลูกใครนะ
โอเคตาย
โอ้โห
ตายอย่างนี้ เอายัง
สวย เรียบร้อยตาย ฟาดแต่เพื่อนนะ เรียบร้อย
เฮ้ยสวย
โอ้ย อีโรช่ำๆ
โอเค เราเจออีกแล้วมันเป็นมนต์ลิขิตหรืออะไรวะเนี่ย
โอ้ย เจ็บมาก แตก สวย
โอ้โห
รับเป็นปี่เป็นขลุ่ยอะ ตาเนี้ย
อ้อ อืม อ๋อตอบไม่ได้ เออทัวโบ หวังหวังว่าจะเอาเฟสได้
สวย
เก็บโคคอมโบค้อนมาเลย
โอเค
โอ้โคตรตายเลยสู้เขา อย่าให้ความพยายามของเราสูญเปล่า คุณเก่งกว่ามันคุณตั้งสองพันสอง
คุณพูดแล้วผมไม่ได้ว่ะ ไม่พูดดีกว่าเนาะ
เออ
โอเค
ใส่ซิ
อะฮะ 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 อือฮึ
เอ้ยกระโดดจังเลย โอ้โห
อุ๊ยปาอาวุธเซฟ อืม โดนจิ้ม เก่งนะ เก่งเลยแหละ Mirage อะ อ๋อ
งานบันเทิงช่วยไม่ได้
อา แตก
ไอ้
อย่า
โอ้ตายเลยโอ้โห ไม่เอาผู้ฉังดิ
จริง น่ากลัวมาก ไม่ร้อนเลยเหรอ
โอ้โหไม่ถึง
Double เอ็น ซิก ครับ
อ่า เกลียดเขี้ยวยังเลยอาวุธก็โง่นี่
ชิบหายแล้ว ทำอะไร พลาดนั้นน่ะ ผิดด้านคุณ
ไม่ไม่คิดว่าจะเอ็นติ
เซฟเซฟ
ดูนะดูนะว่ามันจะสวน เออ
เล่นโคตรมึนเลยอะ ร้อย
อะไรวะเนี่ย
ขอบคุณครับ เกือบโดนเคียวศูนย์ทูเดต โอ้ โดนเพื่อน โหลด เรียบร้อย โอเค ไม่ทัน
ตายแล้วมั้ง โอ้
โอ
โหตายเลยเห้รอ
แรงจริง ๆ ผมว่าผมน่าจะกดอะไรผิดสักอย่าง ผมต้อง เอ็น ซี อีกรอบหนึ่ง
ลีด
อะ
โอเค
โอ้ สวย สวยมาก
กาวพาวเพื่อตาย